หลวงปู่จือเนี่ยจะเป็นพระเกจิที่ผมเช่าหาเอง นะครับเก็บเอง มีอยู่หลายรุ่นอย่างเนี้ยรุ่นมงคลจักรวาลใช่ไหมปี58ชอบตรงไหนรู้ป่ะเห็นไหม ยันเนี่ยมันเป็นยันเหมือนของอาจารย์โอ๊ตเลย เห็นไหม มันก็แสดงว่า หลวงปู่จือท่านก็สำเร็จ ใช่ไหมสำเร็จยันนี้มา ท่านจึงสามารถสร้าง ยันมงคลจักรวาลนี้ได้ใช่ไหมอิติปิโส108เนี่ย ใช่ไหม คือ เราอะ เก่งใช่ไหมเราเก่งนะถ้าพวกเราไม่เก่งนะเราไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้หรอก แต่ด้วยความที่ว่า เราหลงเราลืมว่า ความสามารถของเรามันมี อยู่ด้านหลังเวลาอาจารย์โอ๊ตไลฟ์ สดเห็นชัด ใช่ใช่ยันเดียวกันกับของอาจารย์โอ๊ต นะครับก็แสดงว่าหลวงปู่จือเนี่ย ท่านก็เก่งใช่ไหมเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อผางอ่ะดังนั้นเนี่ยที่ ผมขึ้นกับ หลวงปู่จือเนี่ย เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมเคารพไง ใช่ไหมหลังจาก ไม่ทันหลวงปู่ทิม ก็ทันหลวงปู่จือ นะใช่ไหม แล้วผมก็ ตั้งแต่ปี58เนี่ยก็เก็บของท่านพอสมควรนิดๆหน่อยๆมีอย่างเนี้ย ตอนที่ท่านสร้าง เจดีย์ที่วัดถ้ำเขาตาเงาะเนี่ยเราก็ นะไปช่วยสมทบทุนคือ อย่างที่เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่2517เนี่ยเรารู้ว่ามี organizer เข้าไปตามวัดต่างๆเพื่อจะขอจัดสร้างใช่ไหม มันก็ค่อยๆทำให้วงการพระมัน กระจายกันไป ลูกศิษย์ลูกหาอะไรก็มีมากขึ้นมากขึ้นนะแต่ทีนี้ว่า ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เล่น ใช้ เล่นแขวนหรือเล่นขายนะเล่นแขวนเนี่ย เอาอะไรยังไงดีนะค้าขายหลวงพ่อเต๋หลวงปู่ทิมนะโดยเฉพาะจริงๆเนี่ย ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ย ถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ย พระหลวงปู่ทิมเนี่ยไม่เป็นที่นิยม ใช่ไหม แล้วที่สำคัญนะ ขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ยไม่ต้องไปถามเซียนพระที่ไหนเลย ถ้ามีใช้น่ะ อธิษฐานตอนกลางคืนเนี่ยหลังเที่ยงคืนสวดมนต์ไหว้พระและอธิษฐานขอท่าน นะแล้วที่สำคัญก็คือว่า ทุกวันเกิดประจำสัปดาห์ กินมังสวิรัติ แล้วก็แผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลให้กับ กุมาร นะ แล้วขอ เป็นพระที่ขอได้จริงๆผมถึงเชื่อว่าขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ยไม่เฉพาะว่าเป็น17หรืออะไร องค์ไหนก็ได้ที่คุณสามารถอาราธนาแล้วก็ขอได้เนี่ย ถือว่าแท้หมด นะครับ แล้วมันเป็นอะไรที่เกิด อะไร เกิด อิทธิฤทธิ์นะที่คุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง อันเนี้ยมันคือสถิติที่คนที่ใช้อ่ะ พบเจอนะแล้วบอกต่อเลยทำให้พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกเนี่ย ใช่ไหมได้รับการ บันทึกจารึกไว้ว่าเป็นพระที่สุดยอด นะคือ ไม่ได้ขึ้นเป็นเบญจภาคีอะไรนั่นหรอกแต่ เป็นสิ่งที่ คนใช้แล้วบอกต่อกันไปเอง คือไม่จำเป็นที่จะไปให้เซียนหรือให้ประกวดอะไรที่ไหนเนี่ยอย่างผมมีองค์เนี้ย สวยอยู่แล้วแท้อยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องไปประกวดอ่ะ ใช่ไหมคนที่ไปประกวดหรือว่าคนที่เอาพระไปเที่ยวถามคนนู้นคนนี้ก็แสดงว่าดูพระไม่เป็น ใช่ไหมถ้าคุณดูเป็นแล้วคุณอธิบายได้ว่าความแท้ของเขาเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่ กระบวนการผลิตมาจนเสร็จสมบูรณ์นะและของเก๊ก็เหมือนกันมันเริ่มตั้งแต่ผลิตแล้วว่ามันเก๊ ใช่ไหม แต่ทีนี้ ไอ้ความแท้ความเก๊ทุกวันนี้มันถูกบิดเบือนไง เอาของเก๊ไปเล่นเป็นแท้มันเลยทำให้ของแท้เนี่ยถูกตีเป็นเก๊ ใช่ไหม มันเลยทำให้เราอ่ะแทนที่จะมีของดีกลับกลายเป็นว่าไปเล่นตามที่เขาโปรโมทว่าพระที่มีราคาแพงเนี่ย ถึงจะดี แต่ความจริงอย่างเนี้ย เห็นไหม พระนอนอย่างเนี้ย พุทธศิลป์เขาสวยนะ แล้วทำไมเขาถึงมีเดือยแบบนี้ แสดงว่ามันต้องมีเหตุผลใช่ไหม นะแล้ว ราคาไม่แพง เคลียร์กองมาเนี่ย องค์ละ100ใช่ไหม เห็นไหมว่า พระแท้ราคาย่อมเยายังมี เราเอามาใช้ในการพิจารณาเรียนรู้ไปใช่ไหมคุณอยากจะ ดูอะไรเป็นน่ะ อยากดูพระผงเป็น ของวัดระฆังไง ใช่ไหมอยากได้พระสมเด็จวัดระฆังแต่คุณไปฟังเซียนคนนู้นพูด ดูเนาะตำราตำหนิตรงอย่างนี้อย่างนี้ แต่คุณไม่เคยเห็นเลยว่าสูตรการสร้างเนื้อหาเขาเป็นยังไงใช่ไหมแล้วที่ผมย้ำนักน้ำหนาก็คือว่า พระหลวงปู่นาคเนี่ยเป็นสารตั้งต้น คุณเอาพระที่สร้างก่อนปี 2500 เนี่ยนะมาใช้ในการศึกษาแล้วก็ย้อนลงไปว่ากระบวนการผลิตมันเป็นยังไงยังไงมาใช่ไหม2495 กระบวนการผลิตเป็นแบบตัดมือใช่ไหมด้านข้างมีขอบตัดมือเนี้ย จะมีตาแผ่นดินไม่มีตาแผ่นดินไม่สำคัญ คือวันนี้เนี่ย เข้าไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ช่องนิรันดร์คนพันเอ็ก ก็มีคนเขามาด่า <laughs> มาด่าเลยบอกไอ้ควายมึงเกิดทันเหรอนะถึงได้รู้ว่า พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยแท้ อึ้งสตันไปนิดนึงเอ๊ะ เกิดไม่ทัน เรียนรู้ได้ไหมเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆก็มีเยอะแยะใช่ไหม คือเราไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้คนที่เขาไม่ยอมรับความจริงอ่ะ ใช่ไหม ให้เข้าใจได้ว่า สมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยหลวงปู่นาคท่านสร้าง แล้วมันเป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยนะ ไปทำ ใช่ไหม ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยไปทำ วันนี้เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่า ใครอ่ะเป็นคนปั๊มตาแผ่นดินลงไป ก็คือร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกเนี่ยส่วนจะได้รับออเดอร์มาจาก พลตำรวจเอกเผ่าหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเล่นเท่าที่รู้ดูเท่าที่เป็น ดูเท่าที่เป็นก็คือว่าดูเนื้อหาสูตรการสร้าง ใช่ไหมสูตรของหลวงปู่นาคเป็นอย่างนี้กระบวนการผลิตเป็นแบบนี้ตัดมือเฮ้ยพระแบบนี้กระบวนการผลิตเป็นอัตโนมือนะไม่ใช่อัตโนมัติแบบเข้าเครื่องแล้วกดปึ้ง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 ออกมาแล้วใส่กล่อง ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมเราเข้าใจแล้วว่า2495กระบวนการผลิตก็ยังเป็นแบบ ปฐมภูมิอยู่ใช่ไหมเพราะเครื่องไม้เครื่องมือนี่ยังไม่ทันสมัย แล้วไปดู2485เป็นยังไงก็ไปดูไปเจอพระแบบ เอ๊ะกระบวนการผลิต เห็นไหมเราก็คิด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 เห็นไหมมันมีเหตุและผลที่จะนำไปสู่ความจริง แต่ถ้าเรายังมโน เอ๊ะ ตำหนิอย่างนี้ พิมพ์อย่างนี้โอ้ เขารับซื้อ10 ล้าน20 ล้านเอาเงินมากอง พอเราไปรู้จักขุนแผน15นะฮะ เราดูเนี่ยเอ๊ะมันก็สวยนะเนี่ย จะให้ดูว่า โอ้มัน นะ ได้ยินกันหรือเปล่าครับเนี่ย นี่อันนี้หลังปั๊มซ้ำและที่สำคัญที่คือ ชุดที่ผมได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็น เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมอย่างนี้เขาเรียกว่า ยันติ่ง นะครับซึ่งเป็นพระแท้ดูง่าย แต่คนที่เขาไม่ศึกษา เขาก็บอกว่าแบบนี้เก๊ นะเคยมีคน ขอแบ่งไปนะครับขอแบ่งไปแล้วก็เอาไปถามกลุ่มหนึ่งที่ชลบุรีกลุ่มชลบุรีก็บอกว่า อ๋อไม่ดี เก๊นะมาเช่าผมเถอะของผมอะแท้ ก็เลยเอามาคืนเห็นไหม ก็เลยยังอยู่กับผมเนี่ยเห็นไหม คือ ท่านตุ้ม จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วเราอะไรอ่ะ เราไม่ยอมแพ้ที่จะเรียนรู้อ่ะ เราก็สามารถที่จะ เดินไปได้เพราะอะไร เพราะ วิชางานการอะไรต่างๆเนี่ยเราทำได้ดีใช่ไหมแต่พอมาเรื่องของวัดพระเครื่องเนี่ยทำไมเราถึง ไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้เรียนรู้ไม่ได้ นี่ องค์นี้ก็สวยนะเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ นี่ ยันติ่งเห็นนะ ตรงนี้นะ ที่เขาบอกว่าเป็นยันติ่ง แล้วเมื่อก่อนนี่ผมมีเยอะเลย ในประมาณ30องค์นะ30-40 องค์นั่นนะ จะมียันติ่งแบบนี้อยู่ประมาณ20กว่าองค์แล้วก็เป็นแบบที่นิยมของเขาเนี่ย คือแบบนี้เขาเรียกว่า แบบดูง่ายนะครับแบบดูง่ายมาก คือพอเห็นติ่งแบบนี้ นะ ลักษณะของยันติ่งแบบนี้เนี่ย เห็นนะ มันจบเลย แต่ทีนี้ ความนิยม เนี่ย ไม่รู้ใครเป็นคนกำหนดความนิยม ประเด็นคือ ดูแท้ให้เป็นใช่ไหม ดูแท้ให้เป็น เนี่ย นี่ก็อีกองค์หนึ่งตอนนี้ผมเหลืออยู่ 5-6 องค์นี่แหละ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดู ยันติ่งอย่างเงี้ย พอเห็นยันติ่งแบบนี้ จบเลย เป็นอะไรที่โคตรดูง่ายอ่ะ ใช่ไหมแต่คนที่เขาไม่รู้ดูไม่เป็นเนี่ยก็จะเชื่อพวกที่แบบว่าเป็นกรรมการจัดประกวดหรืออะไรสักอย่างนะเป็นกลุ่มอะไรนะ เนี่ย คือพระเครื่องมันไม่ได้ยากหรอกถ้าเรารู้ว่า แท้เป็นแบบไหนจะเก๊มากี่แบบกี่แบบเหมือนที่ผมเรียนให้ทราบเรื่องของพระสมเด็จ2495หลวงปู่นาคเนี่ย ถ้าเรามีหลวงปู่นาคไว้เป็นต้นแบบนะเราสามารถตามหาพระสมเด็จ ที่ สูตรเนื้อเดียวกันของวัดระฆังได้เลย ใช่ไหมเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ยันติ่งใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้อีกนะ แล้ว <laughs> องค์นี้พิเศษ องค์นี้เนื้อขาวด้านหลังเนี่ยมีสีผึ้งแล้วก็มีตะกรุดด้วยนะตะกรุด ทอง นาคเงินหรือเปล่าทองเงินนาคอะไรเนี่ยนะนี่เป็นสีผึ้ง ไม่ใช่ของหลวงพ่อตาบนะของหลวงพ่อตาบ จะอีกแบบหนึ่ง อันเนี้ย นะ แล้ว นี่ อันนี้เนื้อขาวอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เหลือประมาณนี้แหละ และ ที่เด็ดคืออะไร ที่เด็ดคือองค์นี้นี่ ขุนแผนเล็กนะครับขุนแผน ผงพายกุมารพิมพ์เล็กนี่ องค์นี้ สวยสุดสวยสุดสุด องค์นี้ผมเพิ่งโพสต์ลงในเฟซของผมอะ นี่ครับเป็นยันอุนอนนะครับเนี่ย เห็นไหม คือถ้าเรารู้ว่าแท้เป็นยังไงเนี่ย มันไม่ต้องไปพูดแล้วอะว่าจะอะไรยังไงแล้วทีนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ลองหาดูนะ ว่า ไอ้วัสดุอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะใช้ในการเรียนรู้เนี่ยอย่างตะกั่วเก่าเนี่ยนะมีพวกอะไรตะกั่ว ที่เขาทำ ตะกรุดเนี่ยหรือว่าเป็นลูกตุ้มทวงแหทวงอวนเนี่ย เอามาไว้ศึกษาไว้ดูได้นะครับเนี่ยเนื้อตะกั่วเก่า ถ้าของใหม่มันก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้ว ลองหาพระแบบนี้เนี่ยเห็นไหมพระเนื้อตะกั่วเก่าอย่างเงี้ย มันราคาไม่แพงหรอก100-200นี่ก็เขาก็ขายกันแล้ว ใช่ไหม เห็นไหม เนี่ยมันเป็นเนื้อตะกั่วเก่าอ่ะ อย่างน้อยเลยครับเป็นพระที่ สร้างก่อนปี 2500 ใช่ไหม และตะกั่วเนี่ย เราก็เอามาไว้เป็นต้นแบบในการเรียนรู้ใช่ไหมครับถ้าเรามีวัสดุไอ้พวกนี้ใช้ในการเทียบเคียง เราก็จะสามารถ เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับ วัสดุที่เขาเอาไปสร้างพระเนี่ยอย่างนี้ พระร่วงเนื้อชินอย่างเงี้ย ถ้าคนเขาบอกคุณเก๊ คุณก็จะไปขาย องค์ละ100ใช่ใช่ก็เรียนกับอาจารย์โอ๊ตมานะครับผม ใช่ไหม ก็มาเทียบเนี่ย อาจารย์โอ๊ตท่านก็สอนมาแบบนี้อ่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นผลอ่ะ ใช่ไหม เรามาเทียบดูแล้วเราก็โอ้ มันเห็นภาพไง เอ๊ะมันมองไม่ชัดเลยอ่ะ เห็นไหม เรามีอย่างนี้เราเทียบ ให้มันเห็นภาพ เนี่ย พอเราเห็นภาพจำเนี่ยอ๋อตะกั่วเก่าอย่างเงี้ยมันสักกี่ปีอ่ะ เราไม่รู้สักกี่ปีแต่เราว่าเรารู้ว่ามันเก่า ถ้ามีอะไรที่มันใหม่กว่านี้ เพื่อนๆก็จินตนาการได้แล้วใช่ไหมว่าอะไรเก่าอะไรใหม่ แล้วถ้ามันเป็นของที่เลียนแบบมา ใช่ไหมของที่เลียนแบบมาเนี่ย ความสง่างามนะการออกแบบแล้วก็ธรรมชาติของโลหะที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้าใจและโดยเฉพาะเนี่ยถ้าไปเจอแบบนี้ที่เขาขายองค์ละ100-200เนี่ย ใช่ไหมเราก็เก็บมาเอามาเทียบได้เห็นไหมเห็นไหมว่าไอ้อย่างตะกรุดเนี่ย 50 บาท บางทีไปเขี่ยกองใช่ไหม3 อัน 100นี่ก็ได้ เรารู้แล้วเนี่ยวัสดุที่เอามาใช้ในการ ศึกษาเปรียบเทียบ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาของแพงอะครับ เห็นไหม อย่างถ้าคุณ หาพระเนื้อชินแบบแพงๆมาคุณก็ ดูไม่เป็นเหมือนเดิม องค์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะผงสุพรรณใช่ไหมหน้าแก่ ผงสุพรรณหน้าแก่ เนื้อดำ แล้วดูธรรมชาติพระไม่ได้ใช้อ่ะเพื่อนๆดูแต่ว่าผิวเขาเนี่ยเป็นยังไงเห็นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เอาออก มาขยายให้ดูเนาะคือวันนี้เนี่ยฝนตก พอมันฝนตกแล้วเลย ไม่ได้ไปนั่งไลฟ์ข้างนอกนะคือของพวกนี้มันเป็นมรดกอยู่ในบ้านไง ก่อนที่เราจะเอาไปขายเนี่ยเรามาทำความเข้าใจมาดูให้รู้ก่อนว่าอ๋อพระอย่างนี้เป็นยังไงใช่ไหม พอเรารู้แล้วเราจะขายมันก็ไม่แปลก ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยแล้ว เราขายไปเนี่ย50 บาท100มันเสียดายใช่ไหม คือเป้าหมายเราก็คืออยากให้คุณเนี่ย เรียนรู้ทำความเข้าใจโดยวิธีการศึกษาแบบมีเหตุมีผลใช้การเปรียบเทียบก็เหมือนที่อาจารย์โอ๊ต แนะนำอะครับ คือผมรู้จักอาจารย์โอ๊ตมา3 ปีแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์โอ๊ตเนี่ย ใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยเราดูพระไม่เป็นเพราะว่าเราไปยึดติดว่าต้องดูพิมพ์ ต้องดูพิมพ์ต้องดูของแพงซึ่งเราหาไม่ได้ไง